ขอบคุณนะโกบอยรักโกบอยเว้ย
โอ้โห เย็นมันรู้ทันนะนะไอเด็กนี่นะ
รู้เยอะรู้เยอะแล้วไหนล่ะที่บอกว่าจะมีสาวโทรมาหาผมอะฮะ
ให้เบอร์แล้วก็โทรไป
ฮัลโหลครับโกบอยบอกให้ผมโทรหาคุณนะครับอยู่แกรมมี่ครับอยู่หน้าแกรมมี่นะครับคุณอยู่ไหนครับคุณคือใครครับทำไมเสียงคุณคุ้นๆจังเลยครับอีกสิบวินะครับอีกสิบวิเดินมา ไหนวะใครวะอย่าบอกนะว่าพี่อะพี่ป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อเดี๋ยวผมจะได้รู้ใช่ไหมครับว่าวันนี้มีคนที่ใหญ่กว่าผมแล้วก็โกบอย
อืม ใช่ ที่คุณคิดว่าคุณใหญ่ที่สุดแล้วเนี่ย
จริงๆมีคนที่ใหญ่กว่าผมด้วยเหรอ
คุณคิดว่าคุณเป็นนายน้อยใช่ไหมอันนั้นเป็นพ่อของนายน้อย
ครับ เฮ้ย
อ่า
มาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วกำลังมากำลังมา
รถผมนี่โกบอย
เขาเปิดตัวได้รถคุณเว้ย
เฮ้ยรถผมนี่
คุณไหมให้เห็นจากรอยสักก่อน
เริ่มแล้วเริ่มแล้วอย่าบอกนะว่ามหาอำนาจที่อยู่เหนือโกบอยก็คือ โอ้ย วันเสาร์ก็ให้ทำงานไม่ให้พักแล้วก็บอกว่าให้แต่งตัวหล่อๆด้วยสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับขอต้อนรับเข้าสู่channel Nickynachat นะครับ
ครับผม
วันนี้วันว่างนะครับแต่ว่าโกบอยเนี่ยโทรมาสั่งบอกว่าให้ผมเนี่ยแต่งตัวให้มันดีๆหน่อยใส่แจ็คแจ็คเก็ตให้ดูดีให้มาทำคลิป
วันนี้ผมมีภารกิจให้คุณทำหนึ่งเรื่องหนึ่งอย่าง
อย่าบอกนะว่าผมไปเดทกับ เอ อี ที่ชื่อแคทอะ
เขาเอาคุณหรือเปล่าเขาจะไปหรือเปล่า
แรงบันดาลใจเดียวของผมเลยวันนี้นะครับความสุขเดียวของผมในการถ่าย
ครับ
YouTube วันนี้นะครับคือมีเขาคนนี้ ความสุขเดียววันนี้
แล้ววันนี้เขามาช่วยเราด้วยนะ
เขามาช่วยงานเพราะวันนี้เด็กฝึกงานไม่มา
เออ ไม่มา
น้องแคท เอ อี แกมมี่มาช่วยพวกเราโอ้น่ารักมากขอบคุณนะโกบอยรักโกบอยเว้ย
ครับผม โอ้โห เย็นมันรู้ทันนะนะไอเด็กนี่นะ
รู้เยอะรู้เยอะ
อ้าววันนี้ผมมีภารกิจให้คุณทำหนึ่งเรื่อง
ทำอะไรอะวันนี้
วันนี้จะให้คุณขับรถไปซื้อของหน่อย
ถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้ครับเพราะผมเอาไปทำครับโต้งคลองเตยก็ไม่อยู่
คุณ ทำไมอ่ะ
อ้าววันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ทำงานคุณไม่รู้เหรอเสาร์อาทิตย์ไม่ทำงานเพราะวันศุกร์เขาจะเที่ยวตอนกลางคืน
ปิดแล้วตอนนี้ปิดแล้วคาราโอเกะปิดแล้วโต้งบนปวดหัวอยู่เนี่ย
เดลิเวอรี่ต้องเดลิเวอรี่
โต้งเหรอ
ไม่รู้เหรอเบิกตังค์ผมล่วงหน้าแล้วจะพาสาวไปนอนตึกใบหยก
แต่ จริงเหรอ
โต้งคลองเตยไม่อยู่ครับอาถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์ถ่ายไม่ได้วันนี้กูบอย
ได้ได้ได้วันนี้ได้ผมนี้ผมมีมอเตอร์ไซค์ไหมคุณไว้ใช้ไว้ขับชั่วคราวก่อน
ฮะ
มอเตอร์ไซค์ขับชั่วคราว
ให้ผมขับมอไซค์ถ่าย YouTube
นั่นคือ Honda All New พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ รุ่น เอ บี เอส นี่
ว้าว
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 แต่รถแม่งเท่มาก
แล้วนี่คุณเอามาให้ผมครบเลยเหรอครับเนี่ย
ผมเตรียมให้พร้อมถุงมือหมวกกันน็อก
แล้วมันใช้ยังไงสอนผมใช้หน่อยได้ไหม รุ่นใหม่ไม่ไม่ต้องแล้วไอ้
เอาล่ะ
เดี๋ยวนี้มอไซค์รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันมีรีโมทเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนรถเก๋งนี่
มันกดสตาร์ทได้
กดจริงป่ะ
มันกดสตาร์ทได้เหมือนสตาร์ทมือเลยใช่น้องกดปั๊บ
กดสตาร์ทได้เลยเหรอ
ปั๊บนี่บิดเครื่องเห็นไหม
โอ้โหเป็นหน้าจอดิดิดิจิตอลด้วยอ่ะ
ดิดิหลายดิเลยนะดิจิตอล
ติดอ่างติดอ่าง
พูดพูดไปชัดๆหน่อยดิ
ดิจิตอล
โอเค
เป็นมีแผงนะครับหน้าปัดดิจิตอลที่แสดงข้อมูลได้ครบถ้วน
อืม
รวมถึงก็บอกว่ามีการใช้งานนะครับระบบนะครับ เอส เอส ที ซี Honda
อืม
Selectable Torque Control
นี่
นี่เป็นระบบนะครับตรวจจับการหมุนควบคุมล้อหน้าทำให้ล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยแบบว่า
นี่ balance กัน
สัมพันธ์กัน
อ่า
สัมพันธ์กันนะครับแล้วก็แสดงบนหน้าจออีกด้วยเนี่ยมันทุกอย่างมันจะแบบโชว์ตัวนี้ไม่แล้วโกรีบไหมจะไปถ่ายวันนี้รีบไหม
ครับ รีบสิผมมีภารกิจให้คุณรีบรีบรีบ
มี power bank ไหมล่ะขอยืมชาร์จหน่อยดิ
ไอ้บ้าเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่เขามีส สายชาร์จแล้วเขามีช่อง Type C นี่
ชาร์จในมอไซค์ได้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่นี่นิกกี้
โอ้เหมือนรถเก๋งเลยว่ะ
เดี๋ยวนี้เขาหรูแล้ว
เหมือนรถเก๋งเลยอ่ะ
อืม
แล้วโกจะให้ผมขับไปไปไหนเนี่ย
อย่างแรกเลยไปตึกแกรมมี่ก่อนนะจ๊ะไปทำภารกิจก่อนโดยที่ผมไม่บอกว่าคุณไปทำอะไรพอคุณไปถึงที่นู่นคุณโทรศัพท์หาเบอร์ที่ผมให้แล้วเดี๋ยวเขาจะมาหาคุณเอง
แต่ผม แต่ผมขับไม่ค่อยแข็งนะโกบอยมันจะแบบว่าบางทีมันสั่นบ้างถ้าผมขับไม่แข็งนะรถอ่ะ
รถมันง่ายรถมันมีระบบมันดีมันช่วยเหลือคุณได้เรื่องของการขับขี่สบายสมรรถนะมันดีมากๆโอ้โหอย่างหล่อ
ชุดยางรองแฮนด์บาร์ใหม่เป็นไง มีดีไซน์ให้มี dynamic กันสั่นเล็กน้อย
เล็กนิดเดียว
นะครับเพื่อช่วยลดแรงสั่นสะเทือนมีความทนทานเฟรมใหม่น้ำหนักเบาขึ้นแต่แข็งแรงควบคุมง่ายกว่าเดิม
ครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีวงเลี้ยวแคบเพื่อความคล่องตัว
อืม ถูกต้อง
นะครับไฟท้ายและไฟเลี้ยวนะครับ แอล อี ดี มาพร้อมกับระบบไฟฉุกเฉินคือโกบอยจะให้ผมขับมอไซค์คันนี้
ครับ
ไปแกรมมี่
คุณถึงแกรมมี่แล้วคุณโทรไปหาเขาแล้วกัน
อ่าได้อาใส่หมวกให้ผมเลยผมไปเลย
อืม หล่อจริงหล่อจริงหล่อหล่อไม่ผมว่าคุณหล่อ นี
เฮ้ย่
หล่อไหมลูก
เฮ้ยอีกทีอีกทีอีกทีขออีกทีเฮ้ยอีกที
นี
เฮ้ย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 ่ไปไปเดินไหนก็มา
เอาล่ะ
โอเคไปเดี๋ยวเจอที่ตึกแกรมมี่ครับ
ช้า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 ค่อยๆไป
ช่วยกู โอ้ยถึงแล้วแป๊บเดียวนะครับตอนนี้อยู่หน้าตึกแกรมมี่นะครับโอ้โหไวมากนะครับ All New พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ รุ่น เอ บี เอส นะครับเป็นระบบเครื่องยนต์ใหม่นะครับ อี เอส พี Plus นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ในรถ เอ ที จาก Honda เท่านั้นนะครับประกอบไปด้วยวาล์วกลไกสี่วาล์วนะครับทำให้มีการเผาไหม้มีประสิทธิภาพมากขึ้นส่งผลให้เครื่องยนต์เนี่ยแรงขึ้นนอกจากนี้นะครับยังมี piston oil jet นะครับนี่คือหัวฉีดน้ำมันหล่อลื่นแบบพิเศษที่ช่วยลดแรงเสียดทานให้ลูกสูบทำให้เครื่องยนต์เนี่ยระบายความร้อนได้ดีช่วยยืดอายุการใช้งานพร้อมรักษากำลังเครื่องยนต์ถือว่าเป็นมอไซค์ที่แบบนุ่มมากแต่เคลียร์ก่อนผมขับจากคอนโดผมมาถึงแกรมมี่แล้วโกบอย คุณนั่งรถตู้มานะ
ผมนั่งมอไซค์วินมา
คุณแยกมานะ
เป็นไงมั่งขับรถดีป่ะน้อง
ขับดีครับขับดีแล้วก็ขับนิ่มมาก อ้า
โอ้
โหเท่ เท่ไหมผมว่าผมเท่ว่ะเพราะขับมอไซค์แล้วแบบลุคเท่ดูแบบมันแมนขึ้นอ่ะแป๊บนึงขอดับเครื่องก่อนได้ไหมความเจ๋งของคันนี้นะครับเวลาดับรถนะครับไม่ต้องกดปุ่มเลยนะครับแค่เอาขาลงครับ
นี่
นี่ดับเองสุดยอดโกบอยแล้วไหนล่ะที่บอกว่าจะมีสาวโทรมาหาผมอะฮะ
แล้ว ให้เบอร์แล้วก็โทรไป
ฮัลโหลครับโกบอยบอกให้ผมโทรหาคุณนะครับอยู่แกรมมี่ครับอยู่หน้าแกรมมี่นะครับคุณอยู่ไหนครับคุณคือใครครับทำไมเสียงคุณคุ้นๆจังเลยครับอีกสิบวินะครับอีกสิบวิเดินมา ไหนวะใครวะอย่าบอกนะว่าพี่อะพี่ป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไง
นิกกี้
โอ้ยคุณพลอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วคุณไม่บอกผมเลยนะครับว่าวันนี้คุณจะมาถ่าย YouTube นะครับคุณพลอยครับ
ไม่บอกไม่บอกกบอยเขาเป็นคนดีลมาให้
ผมไม่เจอนานแล้วหามุมลับๆก่อนดิ
โอ้ ก
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างไม่เจอเลย
็ สบายด
สบายดีนะไม่เจอเลยโอ
ี ใช้่
หายไปเลยคุณหายไปเลย
นะ คุณน่ะหายไปเลยคุณน่ะหายไปตั้งแต่คุณมีความรักอ่ะ
เขาหายไปเลยไม่ยังไงคือคุณเอาพลอยมาทำอะไรวันนี้
เหรอ
ไม่รู้ภารกิจอยู่ที่พลอยแล้ว
วันนี้มีภารกิจจากคนที่ใหญ่กว่าโกบอยเขาสั่งภารกิจมาอย่างแรกเราต้องไปเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเราก็แวะซื้อก้อยขมต้มแซ่บ
ก้อยไม่ขมนะก้อยหวานนะ
ก้อยหวานเหรอเอ๊ะก้อย
ไปพูดไปถึงพูดจาหวานพูดจาหวาน
อันนี้หวานจริงรับรอง confirm ได้ยินมาแล้วน้องน่ารักมาก
เออ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคุณก็ต้องวกรถกลับไปที่คอนโดคุณ
ยังไงก็ตามไปเอาชุดแล้วก็ไปซื้อก้อยขมครับต้มแซ่บ
ก้อยขมแล้วก็กลับไปที่คอนโดแล้วก็จะไปเฉลยภารกิจว่าใครเป็นตัวการที่ใหญ่ที่สุด
อ๋อเดี๋ยวผมจะได้รู้ใช่ไหมครับว่าวันนี้มีคนที่ใหญ่กว่าผมแล้วก็โกบอย
อืม ใช่ ที่คุณคิดว่าคุณใหญ่ที่สุดแล้วเนี่ย
จริงๆมีคนที่ใหญ่กว่าผมด้วยเหรอ
คุณคิดว่าคุณเป็นนายน้อยใช่ไหมอันนั้นเป็นพ่อของนายน้อย
ครับ เฮ้ยอ่ะโอเคถ้าคุณอยากรู้ว่าใครใหญ่ที่สุดในบริษัทเราเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับแต่คุณเอาอะไรมาเนี่ย
แฟนคลับซื้อมาให้
แล้วคุณยังไงคุณจะเอาขึ้น
ยังไง
พี ซี เอ็กซ์ ของผมด้วย
ใช่ ใช่
ดูนะครับเขามีของชิ้นใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่คือ U-Box นะครับที่เก็บของใต้เบาะ
เอ๊อุ๊ย่มีหมวกกันน็อกด้วย
นี ถ้าเดี๋ยวถ้าเกิดคุณขึ้นก็ใส่หมวกกันน็อก
ใส่หมวกกันน็อกโอเคงั้นอันนี้เก็บนะ
อันนี้คือ U-Box นะครับที่มีความจุถึงสามสิบลิตรเก็บหมวกได้นะครับพร้อม seat stopper เพื่อให้ความสะดวกขณะบรรจุของ
อืม
อันนี้ดูคุณใส่ได้
ใส่ได้
อ่าใส่ได้ปึ๊บปิด
ปิดเลยนะ
วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะมีสาวซ้อนมอเตอร์ไซค์คุณพร้อมไหม
พร้อมพร้อม
อ่ะขึ้นนะมาอันนี้
เออเออดูแลดี มานี่มา
โอเค
เออขับดีๆนะเพื่อน
ไป พร้อมนะ
เลย
เพื่อนรัก
ฮะ
ภูมิใจในตัวผมไหมผมขับพาคุณจากแกรมมี่มาเซ็นทรัลเวิลด์ตอนนี้ภูมิใจไหม
ภูมิใจมากที่เราสองคนยังมีชีวิตอยู่คุณขับรถเก่งมากไม่ค่ะเพราะระบบขับขี่ปลอดภัยมาก
เสียวไหมเสียวไหม คุณบอกว่าคุณต้องเอาของ
ไปเอาของ อ่ะรอ
อ่าโอเค
เออรอแป๊บนึงนะ
ไปเอาชุดใช่ไหม
ที่เซ็นทรัลเวิลด์ข้างบนไปแล้ว
เออไปไปไปภูมิใจวันนี้เท่เลยหล่อเลยพาพาผู้หญิงนั่งมอไซค์เข้าเมืองครั้งแรกแต่พอเรามาขับมอไซค์เรารู้เลยว่าเฮ้ยรถใหญ่มันอันตรายจริงๆว่ะบอกครับน้องมันเสียวจริงๆ แต่คันนี้ขับดี
มาแล้ว
มาแล้ว
ได้ของมาแล้ว
อ่ะโอเคภารกิจมาเซ็นทรัลเวิลด์สำเร็จแล้วได้ของแล้วแล้วยังไงต่อ
ก้อยขมก้อยขมก้อยหวาน
ถ้าอยากคุณอยากได้ก้อยขมเดี๋ยวผมขับพาไปซื้อตรงข้ามคอนโดผมผมกำลังจะโม้ เอฟ ซี อยู่เมื่อกี้ผมบอกว่าผมอะพยายามจะเบรกให้คุณแบบมาซบผมอะ
ว่า อ๋อ
แต่ว่าคุณไม่มาเพราะเบรกมันดีจริงๆ Honda All New พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ของผมนะครับเขามีระบบนะดิสเบรกที่ล้อหน้าและหลังแต่ล้อหน้าเนี่ยเป็นแบบ เอ บี เอส นะครับที่ช่วยป้องกันไม่ให้ล้อล็อกเมื่อเบรกกระทันหันที่สำคัญคือช่วยควบคุมการขับขี่และเบรกได้มั่นใจยิ่งขึ้นชอบไหมคุณชอบผู้ชายขับมอไซค์ไหมจริงๆแล้ว
ก่อน ชอบ
แล้วผมขับมอไซค์แล้วดูแบบละมุนขึ้นไหม
ไม่ละมุน
มีแล้วเขาทำชุดขายด้วยตอนนี้ทำคุณทำชุดอะไรขายเนี่ยคุณขายขายของ
เขาขายชุดออกกำลังกายค่ะพี่แอคทีฟไม่ได้นอนกันแล้วใครเป็นคนสั่ง
โอ้โห ชุดนอนไม่ได้นอน
นี่เขาเป็นคนสั่งนะนิกกี้มันปิดไม่หมดมันปิดได้แค่นี้หรอ
พลอยนิกกี้เพลียจังเลยอ่ะ
จ๋าเข้าใจ
โอ้ยนวดหัวนิกกี้หน่อยสิ
ครั้งแรกก็เงี้ยแหละหน่วยนิดนึงเนาะ
อืมครั้งแรกก็จะไปเพลียหน่อยนะ
เออ
ขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมจ๊ะ
ขับมอไซค์
ออเดอร์สุดท้าย
เอาแล้วสุดท้าย
คือก้อยขมแล้วก็ต้มแซ่บ
ก้อยหวานของนิกกี้
คุณรอผมก่อนนะเดี๋ยวผมไปซื้อก้อยขมกับต้มแซ่บก่อนแล้วก็เดี๋ยวได้กลับคอนโดนะครับเดี๋ยวจะได้เปิดเผยและโฉมหน้าผู้ที่อยู่เหนือโกบอยในบริษัทและสั่งให้ผมทำทุกอย่างในวันนี้อยากรู้เหลือเกินว่าท่านผู้นี้คือใครโอ้ยรอก่อนฝากหมวกเลยรอก่อนแป๊บนะ
อ่ะ อ่ะฮะ เออ อ่ะรอรอรอ
อ่าภารกิจวันนี้ครับเสร็จเรียบร้อยปกตินะเขาก็จะบอกผมก่อนแต่วันนี้คุณไม่บอกผมนะโกบอยเขาบอกบอกให้เป็นเซอร์ไพรส์
อืม นะ เขาอยากเซอร์ไพรส์ไงเราไม่ได้เจอกันนานแล้วไงขาหื่นเขาก็คิดถึงฉัน
อ่า เออ เออเขาคิดถึงคุณเยอะนะขาหื่นอะแต่ว่าวันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเจอพลอยอีกครั้งหนึ่งภารกิจผมทำสำเร็จแล้วแต่อยากรู้ว่ามหาอำนาจที่สั่งให้ผมทำทั้งหมดเนี่ยคือใคร
กำลังมาเดี๋ยวก็รู้อ่าอ่าอ่า
มาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วกำลังมากำลังมา
รถผมนี่โกบอย
เขาเปิดตัวได้รถคุณเว้ย
เฮ้ยรถผมนี่
คุณไหมให้เห็นจากรอยสักก่อน
เริ่มแล้วเริ่มแล้วอย่าบอกแล้วว่ามหาอำนาจที่อยู่เหนือโกบอยก็คือ
ต้องคลองเตยจ้า
เหนื่อยไหมไอ้นิกกี้ ไอ้นิกกี้ ดูของหน่อย
อ่าก้อยขม
อ่ะนี่
อ่านี่ชุด
เสื้ออันนี้ของพลอยของพลอยอ่ะของมือนี่
นี่ของพลอย
มาเหมือนไม่ได้นอน
ซื้อใคร
เด็กครับ
เบื้องหลังครั้งนี้คือโกบอยที่สั่งพี่ใช่ไหมพี่โต้ง
ครับนาย ครับนาย
แล้วบอยกับผมคุณรักใครมากกว่า
หลักน้องครับผม
ชุดนอนไม่ได้นอน
ครับ
ไปเปลี่ยน
ฮะ
ใส่เลย
ไปเลย
ใส่เลย
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยน
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยน
จริงใช่ไหม
จริงอันนี้จริง
อุ้ยมึนหัวเลย
ไม่ต้องมึนหัวเอาแว่นมาเอาแว่นคืนมา
โอ้
อ่ะระหว่างที่โต้งคลองเตยนะครับไปเปลี่ยนชุดนอนไม่ได้นอนความรู้สึกคุณเป็นไงบ้างวันนี้หนึ่งวันที่อยู่กับผมสี่ห้าชั่วโมงอะที่เราผจญภัยกัน
สนุกแล้วก็
ตาคุณหวานนะคุณแอบชอบผมปะเนี่ย
ฉันเป็นคนตาหวานอยู่แล้วฉันก็มองคุณอยู่แล้วปกติ
คุณมองผมเหมือนคนคุณปลื้มอะ
เปิมเปิมพอนี้เป็นคนน่ารักไงคนเท่ๆอย่างคุณก็เหมาะกับรถเท่ๆแบบน
เก่งจริงๆเล
ี้ แต่รถคันนี้นั่งสนุกนะคะนั่งสนุก
ย นั่งสนุกนุ่มไหมครับ
นั่งสบายนุ่ม
นอกจากนุ่มอย่างที่พลอยบอกแล้วนะครับแล้วเขาก็มีระบบนะครับ Honda Smart Key นะครับพร้อมสัญญาณเตือนการขโมยเหมือนรถเก๋งเลยพลอย
อืม โอ้
เจ๋งมากอันนี้สมมติถ้าเกิดใครจะเอาไปเนี่ยตีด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 น้องร้องทันที
น้องร้อง อ่า
นะครับและที่สำคัญคือราคาแนะนำเริ่มต้นนะครับ เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองไม่แรงไม่ถึงแสนอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับไปที่
เท่
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี ฮอนด้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือว่า Facebook นะครับ Honda Motorcycle Thailand นะครับ
อ่ะ
YouTube ก็เข้าไปกด sub มาด้วยนะครับ Honda Motorcycle ที เอช เอ นะครับ The next chapter of the pride สะท้อนอีกขั้นของความภูมิใจ
ค่ะ
All New พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ดี
หูดับไปข้างนึงแล้วอะโก
เอ้ย
อืมโอ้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 
ถ้าไม่ใช่เพื่อนเขาไม่เล่นหรอก
ใช่ห้ามโดนนัวต้องตัวเลย
พลอยอะ แล้วคุณต้องบอกคนที่จีบคุณด้วยที่เป็นมาเฟียบอกว่านิกกี้เพื่อนจริง เดี๋ยวก็
ไม่มีไม่มีใครจีบ
เดี๋ยวก็ กูก็โดนกระทืบอีกอะ
ไม่มีไม่มีใครจีบค่ะเดี๋ยวเนี่ยพี่โต้งเสร็จแล้ว
มาอำนาจ
น่ากลัว
ไปเอามอไซค์ลูกค้าไปคืน
ขึ้นยังไงเนี่ย กลัวเห็นนะ ชุดนอนไม่ได้นอนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ซับสไครต์
ครับหมวกกันน็อกครับ แทนที่จะห้ามส่งหมวกกันน็อกให้
ไปจริงครับออกไปจริงไงเอารถลูกค้าไปคืนครับคุณโต้งไปครับ
น้ำหมวกแดงด้วยนะ
เอารถลูกค้าไปคืนก่อน